สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการ SSO Family TV ครับเอ้ย SSO TV ครับ วันนี้ก็มาชี้แจงทางด้านชื่อของรายการนิดหน่อยครับเพราะจะมีการเปลี่ยน จะเปลี่ยนจาก SSO Family TV เปลี่ยนเป็น SSO TV ครับเนื่องจะเปลี่ยนเพราะว่าจะแยกเป็น 2 รายการครับ แต่ว่าจะลงในช่อง SSO TV ครับ ทาง SSO Family TV จะมีผู้ร่วมอัดคนอื่น เช่นทางโจลักว่าทีชแนล Lock Gaming KPK หรือว่า Dark Locker TV Hot มาร่วมอัด ทางนั้นจะเป็นของ SSO Family TV ส่วนถ้าเป็นผมคนเดียวก็จะเป็น SSO TV ครับ นะ แล้วก็ขอเพิ่มนิดหน่อย โปรเจกต์หน้าที่จะอัดพร้อมไปพร้อมกับ The Sim 3 คือเซนโล4ครับ จะเป็นอัดพร้อมกับทาง Lock Gaming ครับ อัดเล่นเป็นแบบ multiplayer ก็นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ก็มาชี้แจงกับบอกโปรเจกต์อะไรนิดหน่อยนะครับสำหรับวันนี้รายการ SSO Family SO SSO TV ต้องปรับตัว SSO TV ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ภายภาคหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน